สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็วันนี้จะมาพูดเรื่องของการเก็บ 60,000 นาทีนะคะ เราจะเก็บ 60,000 นาทีได้อย่างไร ให้ได้ภายใน 60 วันนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเคสกรณีนี้คือเป็นเคสสำหรับเลย 60 วันแล้วนะคะ อ้อมจะบอกว่าตอนแรก ๆที่ทำมาค่ะ อ้อมทำแค่คลิปเรียววันละคลิปเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งคลิปเรียววันละคลิปไม่ 60,000 นาทีนี้ไม่สามารถทำได้ภายใน 60 วันนะคะ ถ้าคลิปนั้นไม่ปังแล้วก็ไม่ยอดวิวเป็นแสนนะคะ คือจะได้ยากมากๆนะคะทุกคน ดังนั้น เราจึงต้องมีการวางแผนใหม่นะคะ ที่จะแตะทำยังไงนะคะ และจะเห็นได้ว่าเมื่อเลย 60 วันไปแล้วนะคะ ยอดนาทีของเราจะเริ่มลดลงเรื่อยๆนะคะ เนื่องจากว่าวันที่ 1 นะคะ เราจะโดนหักไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าในวันที่ 61 ถ้าเราแบบไม่ได้ลงคลิปนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ แน่นอนค่ะ นาทีของเราลดลงแน่นอนนะคะ นอกจากว่าเราจะไลฟ์แล้วก็ลงคลิปให้มากกว่ายอดของวันที่ 1 นะคะ เพื่อที่จะนำไปดังนั้นนะคะ เราจึงจำเป็นที่จะต้องวางแผนการทำงานใหม่นะคะ ว่าต้องทำอย่างไรภายใน 60 วันเราถึงจะแตะ 60,000 นาทีได้ภายใน 60 วันนะคะ ในกรณีที่เราทำมาเลยมา 2 เดือนแล้วนะคะ อย่างอ้อมก็เลย 2 เดือนมาแล้วนะคะ อ้อมก็คือจะเริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะ นับหนึ่งใหม่ นับหนึ่งใหม่เลยนะคะ นับหนึ่งใหม่เริ่มจากวันนี้เลยคือเป็นวันที่ 1 ไปเลยนะคะ ก็คือเราจะมาวางแผนการทำงานใหม่นั่นเองนะคะ แล้วเราจะวางแผนการทำงานยังไงให้ภายใน 60 วันให้เราได้ 60,000 นาทีนะคะ เพื่อที่จะได้การตั้งค่าในสตรีมนะคะ นั่นก็คือความขยันของเรานั่นเองนะคะ ขยันทำคลิป ขยันลงคลิปนะคะ ขยันไลฟ์นะคะ ออกมาไลฟ์ทุกวันเพื่อที่จะเปิดค่าการมองเห็น และยอดเข้าถึงได้มากขึ้นนะคะ การไลฟ์สดเนี่ยทำให้การมองเห็นนะคะ ได้เข้าถึงได้มากขึ้นนะคะ ได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ทำสม่ำเสมอแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะทำสม่ำเสมอภายในระยะเวลา 60 วันนะคะ เพราะว่าหลายคนนะคะก็ขึ้นแล้วแต่ที่บุคคลบางคนก็ภายใน 60 วันได้เลย แต่ถ้าเลยก็ไม่เป็นไรนะคะ เริ่มต้นใหม่การวางแผนการทำงานใหม่ สุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ อย่าท้อนะคะ สู้ไปด้วยกัน ถึงแม้ว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้อาจจะถึงช้าหน่อยนะคะ แต่ก็ขอให้ทำด้วยความสม่ำเสมอนะคะ ให้มีพลังบวก ให้มีทัศนคติด้านบวกเยอะๆนะคะ ให้เรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำแล้ววันหนึ่งค่ะ เราก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ